สวัสดีครับมาแกะกล่อง ดูสินค้าข้างในกันนะครับผมซื้อสินค้ามาจาก Lazada นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าข้างในมีอะไรนะครับ แต่ว่าในนี้เขาบอกว่าเป็นหลอดไฟนะครับ แกะมาแล้วนะครับก็แพ็คมาหนานะครับ ใส่บับเบิ้ลมาหนาเลยนะครับก็เป็นหลอดไฟนะครับ นี่ก็ไม่ใช่หลอดไฟธรรมดานะครับ เป็นหลอดไฟ ล่อยุงนะครับเพื่อจะผ่านเครื่องมันเป็นเครื่องช็อตยุงประมาณนี้นะครับ ก็ใช้2หลอดนะครับมันจะมีเครื่อง เดี๋ยวผมจะพาไปเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ ก็จำนวน2หลอดนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น10วัตต์ นะครับ10วัตต์เป็น T8 นะครับ จะเป็นแสงสีออกฟ้าๆนะครับ สำหรับล่อยุงนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะพาไปเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวพาไปเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่า อาจจะได้รู้วิธีการเปลี่ยนสำหรับเครื่องช็อตยุงครับ วิธีเปลี่ยนหลอดนะครับก็กด ตะแกรงลงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มันจะมีตัวนี้นะครับ เขาล็อกไว้นะครับ
สามสี่ปีไปให้อยากนอนนะเนี่ย
เขาล็อกไว้แล้วก็ แกะแล้วก็หมุนหลอดออกได้เลยนะครับ แล้วก็เอาใส่นะครับใส่ปกตินะครับ แล้วก็หมุน ล็อกนะครับ แล้วก็ ประกอบก็กดลงไปนะครับ กดแล้วก็ดันนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองเสียบปลั๊กใช้งานดูนะครับเสียบปลั๊กเสร็จแล้วก็เปิดสวิตช์ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ท่านใดสนใจสินค้านะครับ ก็สามารถกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ จะเป็นสีฟ้าๆนะครับ แสงไฟเป็นสีฟ้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ